สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูสิจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กมค่ะ มีพี่หมอม้ามาช่วยคุณครูสิด้วยนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ แม่กมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ ก่อนจะไปเรียนเราลองมาทายปริศนาคำทายกันนะคะ อะไรเอ่ยกันแดดกันฝน คนถือได้กางไว้บนศีรษะ อะไรคะนักเรียน ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ ร่มนั่นเอง รออุมอรม รมไม้เอก ร่ม ฉันคืออะไร เป็นปลาดุร้าย หน้าอันตราย กินคนก็ได้ ปลาอะไรคะนักเรียน ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่า ปลาฉลามนั่นเอง ฉออะฉะ หอลออามอหลาม ฉะหลาม ฉันคืออะไร ดื่มได้อร่อยดี คุณค่ามากมี สีขาวหวานมัน ทราบไหมคะ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ฉันคือ นมนั่นเอง นอโอมอ นม ฉันคืออะไร คู่กับด้ายเย็บผ้า ร้อยสอยไปมา ให้ผ้างดงาม ฉันคืออะไรคะเด็กๆ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เข็มนั่นเอง เข็ม ขอเอะมอ เข็ม ฉันคืออะไร ผลไม้มีสี มีวิตามินซี ประโยชน์มากมาย ฉันคืออะไรคะเด็กๆ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่า ฉันคือ ส้มนั่นเอง สอโอมอสม สมไม้โท ส้ม มาดูคำน่ารู้กันค่ะ ถาม ตาม เกม แยม ยืม ชิม ชม ลืม ลม ริม มะขาม ความรู้ งูหลาม ด้ามร่ม ชมเชย เสยผม กลมกล่อม ซ่อมแซม แย้มยิ้ม กระเทียม เสียมไม้ ไอจาม ชมพู่ เยี่ยม ชมรม อมยิ้ม มะยม ส้มโอ ขนม หัวหอม ชวนชม เราลองมาทายกันดูนะคะ คำใดอยู่ในแม่กม คำไหนคะนักเรียน แม่กมจะต้องมีอะไรเป็นตัวสะกดคะนักเรียน อ่า จะต้องมีมอม้าสะกดคำไหนคะที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด คำที่หนึ่งคำว่าช้อน คำที่สองคำว่าส้อมค่ะ คำไหนคะ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่า คำว่าส้อมนั่นเอง เพราะคำว่าส้มมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ สออมสอมสองไม่โท ส้อมค่ะ คำใดไม่ใช่คำในแม่กม ไม่ใช่นะคะนักเรียน มีคำว่าเตียง โคมไฟ พรมค่ะ คำไหนคะ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำว่าเตียงนั่นเองค่ะ เพราะว่าเตียงมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กงค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนมาตราตัวสะกดแม่กมแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีมาตราแม่กม ลงไปในก้อนเมฆนี้นะคะ เขียนทั้งหมดนะคะ เลือกจากฝั่งนี้นะคะ อ่า แล้วมาใส่ในก้อนเมฆนะคะ เลือกจากหอคอยมาใส่ในก้อนเมฆนะคะ มีคำว่าถาม เกม พลอย แยม ยืม หิว ชม กาย ลม ริม ตาม ชิม หอย ลืม แล้วก็คำว่าดาวค่ะ เลือกคำทั้งหมดนี้มาใส่ในก้อนเมฆนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูศรีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ